สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride Rebels อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda CRV รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดกลางที่มาพร้อมความทันสมัยและเทคโนโลยีครบครัน Honda CR-V 2026 ได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลและกระจังหน้าที่มีความเรียบหรู สร้างความโดดเด่นทุกมุมมองทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไฟหน้า LED แบบใหม่พร้อมฟังก์ชันปรับส่องสว่างอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในห้องโดยสาร Honda CR-V 2026 ให้ความรู้สึกกว้างขวางและหรูหรา เบาะนั่งถูกออกแบบให้นั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 คนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ช่วยให้การควบคุมและเข้าถึงข้อมูลต่างๆ เป็นเรื่องง่ายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาและช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยให้ทุกการเดินทางเย็นสบายมากขึ้น Honda CR-V 2026 ยังมาพร้อมระบบความบันเทิงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Real Time AWD ให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือทางลุย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่มั่นคงและลดแรงสั่นสะเทือน ความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญ Honda CR-V 2026 ติดตั้ง Honda Sensing เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน และกล้องมองรอบทิศทางทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจทุกการเดินทาง สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระ Honda CR-V 2026 มีความจุสูงสุด 1,110 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงทั้งหมด เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกล การออกแบบช่องเก็บของและที่วางแก้วทำให้การจัดเก็บของง่ายและสะดวกมากขึ้น Honda CR-V 2026 เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย สมรรถนะและความปลอดภัย อย่าลืมกดติดตามช่อง Ride Rebels เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และข่าวสารวงการยานยนต์ก่อนใคร Honda CR-V 2026 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกลางที่ครบทุกฟีเจอร์และเทคโนโลยีล้ำสมัย